สวัสดีครับ ผมแปงจากช่อง plearn นะครับ วันนี้มาแนะนำรองเท้าแบด Felet รุ่น Lumora ครับ พูดถึงรองเท้าแบดแล้วมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในการเล่นแบดมินตันนะครับ ไม้เนี่ยเราจะเอาไม้แพงหรือว่าไม้ถูกก็ตีได้ แต่ว่าการเคลื่อนที่ตลอดเวลาของการเล่นแบดเนี่ยมันก็จะมีองค์ประกอบที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือรองเท้านะครับ ถ้าถามว่าใช้รองเท้ากีฬาอื่นได้ไหม มันก็ใช้ได้แต่ว่ามันไม่แนะนำนะครับ กีฬาแบด มันไม่ได้เป็นกีฬาที่มันเคลื่อนที่ไปทางตรงอย่างเดียว มันมาทั้งสไลด์ด้านข้าง มีทั้งกระโดด แล้วก็มันต้องหยุดอย่างฉับพลันด้วย ดังนั้นแล้วการเลือกใช้อุปกรณ์รองเท้าที่เหมาะสม และมี support ที่ดีมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะ ผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยเจอปัญหาที่ว่าสนามแบดไม่ให้ใช้รองเท้ากีฬาเข้า พอเราไม่รู้เราก็งงว่าทำไมจะต้องเข้มงวดนะครับ เพราะว่ารองเท้าแบดมันเป็นรองเท้าพื้นยางที่มันไม่สร้างความเสียหายให้กับสนามแบดนะครับ สังเกตง่ายๆลองถ้าใครมีรองเท้าแบดเนี่ยลองพลิกขึ้นมาดูมันจะเขียนว่า badminton shoes หรือว่าเป็น non marking อะไรเงี้ย นั่นก็คือการที่บอกว่าเป็นพื้นยางดิบยางอ่อนๆที่มันเวลาสไลด์ไปกับพื้นสนามเนี่ยมันไม่สร้างรอยขีดข่วนนะฮะ แล้วก็มันจะมีปัญหาเวลาที่เราไม่เข้าใจว่าทำไม สนามถึงต้องเข้มงวดด้วย ก็เพราะว่าสนามแบดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีราคาสูงนะฮะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่อยากจะแนะนำว่าถ้าจะเล่นแบด รองเท้าควรจะมีพร้อม แต่ว่าสนามหลายๆที่ก็มีรองเท้าให้เช่า แนะนำว่าอย่าไปหงุดหงิดหรือว่าอย่าไปเคืองสนามเลยนะฮะ เวลาที่เขาขอร้องให้ใช้รองเท้าถูกประเภท หรือไม่ก็ถอดรองเท้าเล่นก็โอเค ถ้าแบบไม่ได้คิดจะเล่นจริงจังนะครับ มาพูดถึงรองเท้าตัวนี้นะครับ Felet Lumora นะครับ เป็นรองเท้าที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับแรงกระแทก แล้วก็มีดีไซน์ที่สวยงามนะครับ ที่สำคัญคือใส่สบายมาก เนื่องจากการออกแบบของเขาเนี่ยมีผ้าตะข่ายเพื่อให้ระบายอากาศได้ดีนะครับ สังเกตตรงด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่มีชื่อเรียกว่า Popcorn นะครับ ก็คือเป็นโฟมที่ช่วยรองรับแรงกระแทก เวลาเรากระโดดตบ เวลาเรากระโดดตี การลงมายังพื้นเนี่ย ก็จะได้เจ้าตัวนี้นี่แหละครับที่ช่วยให้เราเจ็บเข่าเจ็บขาน้อยลงนะครับ รองเท้ามีดีไซน์หน้าเท้าที่กว้างนะครับ ช่วยให้สวมใส่สบาย และก็เข้ากับรูปเท้าของชาวเอเชีย โดยเฉพาะคนไทยนะครับ Felet Lumora นะครับมีให้เลือกด้วยกันถึง สาม สีนะครับ มีสีขาว สีดำ และสีนี้นะครับ ซึ่งสีนี้นะครับมีชื่อเรียกแบบน่ารักเลย White Tiffany นะครับ ดีไซน์ของรองเท้านะครับเริ่มจาก upper นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าตะข่ายนะฮะช่วยให้สวมใส่สบาย แล้วก็ระบายอากาศได้ดี ในส่วนของพื้นรองเท้านะครับก็จะใช้ ยางสังเคราะห์คุณภาพสูงช่วยให้ยึดเกาะได้ดี แล้วก็เคลื่อนที่ได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็เสริมด้วย ที พี ยู Guard ด้านข้างนะครับ ช่วยป้องกันไม่ให้ข้อเท้าพลิกระหว่างเคลื่อนที่นะฮะ insole ของเขานะครับก็จะเป็นพื้นโฟม Proactive นะครับช่วยลดการเสียดสีให้ความนุ่มแล้วก็ช่วยกันลื่นนะครับ เวลาใส่ถุงเท้าสวมเข้าไปก็ให้ความกระชับที่ค่อนข้างที่จะดีเลย feel ของการใส่รองเท้ารุ่นนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวมใส่สบายนะครับ เล่นเกมหนักๆได้ไม่มีปัญหาใส่นานๆได้ การระบายอากาศถือว่าสอบผ่านนะฮะ เนื่องจากมีรูตะข่ายเยอะ แล้วก็ทำให้เป็นรองเท้ารุ่นหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้กับคนที่จะมาตีแบด การลงทุนด้วยรองเท้าถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะฮะสำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับเป็นรองเท้าที่ราคาไม่แพงมากอยู่ที่ สองพัน นิดๆนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับใครที่อยากจะหารองเท้าแบดมินตันที่ราคาไม่แพงมาก ที่ได้ support ที่ดี และดีไซน์ก็สวยงามนะครับ ใครที่สนใจผมจะลงลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง และสามารถไปดูของจริงได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายของ Felet นะครับ ก็วันนี้ผมขอลากันไปเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ